ขอแนะนำแอดบิวแห่งกลุ่มวันพีชเบลตี้รัสกลางปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก รับกลาง สิบโมงเป็นต้นไปจนถึงตีหนึ่ง และยังมีกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนไอดีที่มีสมาชิกถึง สามพันสองร้อย คน ใครที่กำลังหาไอดีก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยช่องของ Mihail Channel เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้จะพามาทำคลิปสุ่มกาชานะ เป็นกาชาที่ตู้ใหม่ที่เพิ่งมาเป็นตัวละครของบิ๊กมัมสายวิ่งฟ้านะ เป็นตัวละครที่เพิ่ง buff มาเมื่อวานนี้เลยนะ ถือว่า buff มาโหดมากๆเลยคิดชมนะ การันตีอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าๆนะ เพชรนะฮะ โอเค เรามาสุ่มกันก่อนดีกว่าว่ามันจะเกลือแค่ไหนนะ เราเอาแบบว่าขอสัก สักตัวสองตัวแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวเรายัดเสร็จเอาก็ได้ โอเคมาครับมา step แรกอยู่ที่ ยี่สิบ เพชรนะ สาม สองคือ สามสิบ เพชร สี่ สามก็คือ สี่สิบ เพชรนะ ห้าก็คือ ห้าสิบ เพชรนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะ step สี่นะ มีแค่สี่ step นะชมนะ โอเคทำไป มาเริ่มที่ step ที่แรกนะชม ยี่สิบ เพชรนะ ไป เริ่มเลย ขอไหม ทองไหม ภูทองไหมเอ่ย ฮึบ อ่า ภูทองชมนะ เฮ้ย แต่ว่าภูดำ ทองทองแต่ภูดำนะ โอเค ขออะไรมา ได้ไหม เราข้ามเลยไหม ไม่น่าออกง่ายๆหรอกมั้ง ตัวละครพวกนี้นะ โอเค การันตีถือว่าไม่แพงชมนะ อ้าว ได้เอสมอโก้นะ โอเค เราข้ามไปดีกว่า โอเค ไม่ออกชมนะ โอเค โคบี้เวลอัพเฉยเลย โอเคชมมา มา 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 โอเค มา ฮึบ กดต่อ กดต่อแล้วฮะ ชึบ สามสิบเพชรนะ รอบ รอบนี้ฮะ ฮึบ ห้า ขึ้นตีแต่โหย โอเค ข้ามเลยฮะ ฮึบ ห้า โอเค ตอนนี้ก็เสียไปหนึ่งร้อยเพชรแล้วนะ ยังไม่เห็นวี่แววเลยตอนนี้นะ เห็นแต่ตัว เห็นแต่ตัวละครอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้นะ โอเคครับ มาส่งต่อแล้วตอนนี้นะฮะ ไปฮะ ฮึบ ไปเลย ฮึบ โอเค ยังไม่ได้ฮะ เหมือนจะไม่ได้นะ ไลท์วีแววบิ๊กมัมนะตอนนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็เสียไปประมาณหนึ่งร้อยเพชรแล้วอะตอนนี้นะ ร้อยกว่าๆละ มา เราต้องทำไงถึงจะมันจะออกง่ายๆเนี่ย โอเค เราได้บัตรแดงมาครับนะ แล้วก็เอาไปส่งการันตี โอเค โอเค อึ๊บ ไอดีนี้เพชรหมด เดี๋ยวทำการแจกด้วยนะ เดี๋ยวลืมบอก เดี๋ยวรอได้เลยในอนาคตนะ โอเค ฮึบ วิ่งมา วิ่งมา บิ๊กมัม ฮึบ อืม ใครเนี่ย โรบินคริสต์มาสนะ ไม่น่ารอดครับนะ โอเค แถมนิโกะมามุชิมาด้วยนะ หืม สี่สิบหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว เคลื่อนตี้ธงทอง อ่ะ ภูทองด้วย โอเค ลุ้นดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าอะ <coughs> อ้าว สายหมัดนะ เราไม่มีด้วย กดข้ามไม่ได้ ตัวอะไร คาตาโกริทำนะ โอเค ทำเด่นได้ตัวละครนี้นะ โอเค ฮึบ ใส่โล่นะ ไม่น่ารอดทน <laughs> มาทั้งพี่น้องเลย ลูกมาแล้วแต่ว่าแม่ไม่มา เฮ้ย แม่ไม่มาชม โอเค ไป กดต่อนะฮะ <laughs> มาดูฮะมันจะได้หรือเปล่าขึ้นตี้ตี้ขึ้นภู ธงแดงตอนทีอาภูทองอ่ะ ต้องออกแล้วล่ะตอนเนี้ยมันต้องออกแล้วล่ะอึ๊บสายวิ่งอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยวีวีแล้ววีวีขี่เป็ดเถยตัวอะไรเนี่ยอึ๊บวิ่งตัวหนึ่ง ไม่มีด้วยตัวใหม่ด้วยบิ๊กมัมโหไม่นะ โอ้โบอาแฮนค็อกนะฮะเถยโบอาออกโบอาวิ่งแดง โหมาวิ่งแดงคู่เลยแต่ไม่ใช่ เออวีวีเวลแปดสิบจ้ะ โอเคฮะมา ถือว่ายังไม่จบมาตอนนี้นะยังไม่จบนะโอเคเลยต่อยาวตอนนี้นะยาวๆเลยฮะ ประมาณแปดร้อยกว่าๆเลยนะเนี่ย โอเคฮึบ ฮ่าภูทองนะภูมาไม่ทองภูแดงธงทองโอเค เดี๋ยวดูซิออกไหมฮึบ ฮึบ ฮึบ มาสีดาวหมัดนะครับหมัดเราข้ามมันดีกว่า หมัดเป็นแคคเกอร์นะแคคเกอร์กับบอลแมนสามารถทำเหรียญได้นะโอเคสวยนะ ตัวนี้ถือว่าแคคเกอร์ออกง่ายมากชมนะก็ ก็ถือว่าควรสุ่มนะถ้าอยากได้อยากได้แคคเกอร์ด้วยนะโอเค สามสิบเพชรแล้วฮะไปเลย มาฮะฮึบขึ้นตี้ฮะขึ้นตี้ มาไม่มีฮะโอเคเราข้ามเลยแล้วกันนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะโอเค จะได้ไหมเนี่ยเราแวงตอนนี้เราแวงมากเลยอะมันจะได้หรือเปล่า ไม่เอาไม่เอาการันตีครับนะบิ๊กมาสเต็ปอ่าได้แล้ว ได้ทีละสิบนะ ถ้าเอาประมาณสามสิบไปถึงจะได้การันตีโอเค เปิดไปก่อนนะสเต็ปแรกราวแรกนะฮะ ฮึบ ไม่หวังอะไรมากครับโอเคข้ามเลยฮะฮึบได้ ได้บรูคนะโอเคเรามาเปิดต่อดีกว่าชมว่าว่ามันเกลือแค่ไหนตัวนี้นะโอเค ยาวๆยาวๆตอนนี้ยาวๆเลยฮะ <laughs> บิ๊กมัมออกโคตรยากเลยมา ท้องท้องแดงเท่าไหมโอเคฮึบใส่วิ่งใหม่ละวิ่งมาวิ่งมาฮึบวิ่งหืมควีนนะฮะควีนเฮ้ยควีนออก นี่คือกลุ่มนี่คือเป็นตัวร้อยศูนย์ปะเนี่ยทำไมไม่ตัวแบบกลุ่มร้อยศูนย์ออกเต็มเลย โอเคชมนะไม่เป็นไรนะมา ลุยต่อฮะ <coughs> อีกแค่ไม่กี่ราวเท่านั้นก็จะการันตีแล้วมาฮึบทอง เฮ้ยแดงชมนะ มันออกแดงโอเคข้ามเลยใส่โล่นะฮะ ฮึบวิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งมา ฮึบเอ้ยบิ๊กมัมเรียบร้อยบิ๊กมัมออกเรียบร้อยสวย มันต้องอย่างนี้สิบิ๊กมัมนั่นแหละสวยเรียบร้อยนะ โอเคออกแล้วชมนะ <coughs> เรายังไม่หยุดนะฮะ เรายังไม่หยุดนะฮะท่านผู้ชมเราขออีกตัวหนึ่งจะยัดเวลแปดสิบเลยตอนนี้นะ โอเคมาขอต่อเลยฮะตอนนี้ บัตรได้กี่ใบตอนนี้ขอขอดูหน่อยสิ บัตรได้ทั้งหมดกี่ใบตอนนี้ขอดูหน่อยสิ ได้สิบใบแล้วนะ โอเค ขาดแค่ห้าใบเท่านั้นก็การันตี
มหาเทพดองเพชร ไอดีดองเพชรราคาถูก และยังมีตู้เกมสุ่มดองเพชรเพียงราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทเท่านั้น
และในเว็บมีไอดีดองให้เลือกซื้อราคาถูกมากๆ
และหากมีปัญหาอันใดสามารถติดต่อเฟซนัท รัฐพลได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ
อ่า ใกล้จบแล้วนะ โอเค เรา cancel ไปเลยอะโอเค คาตาโกริออกนะเวลแปดสิบไปด้วยตอนนี้คาตาได้เยอะเกินนะ โอเค มา อีกแค่ห้าใบเท่านั้นนะราวสุดท้ายนะ ก็จะได้แล้ว โอเค ชมไป เริ่มเลยฮะ อีกแค่สี่ราวเท่านั้นนะ ก็จะได้ละสี่รอบเท่านั้น โอเค เฮ้ยหืมมันทองเดี๋ยวได้ โอเค ข้าม ข้ามเลยฮะ เฮ้ย บิ๊กมัมออก สวย ต้องอย่างนี้สิ เรียบร้อยชมนะ เวลแปดสิบแน่นอนนะ สบายสบายชมนะ สบายสบายเวลแปดสิบแน่นอนนะ ตัวละครนี้นะ ฮ่า สวย ต้องอย่างนี้สิ มา ฮึบ อ่า ไม่ออกโอเคชมนะ การันตีเรียบร้อยได้โบโก้ปิดท้ายนะเถอะตอนนี้คือเพชรเหลือประมาณสองพันนะ โอเค ถือว่าเพชรเหลือได้อยู่นะ โอเค เราขอไปรับไปก่อนนะ เราขอไปรับ เออบัตรแดงก่อนนะ ไอดีนี่มีโรเจอร์ด้วยนะ <laughs> ส่งมาให้อะ สบายสบายอ่ะ เอาเล่นได้นะ กับไอดีนี้ถือว่ายังได้อยู่นะ โอเค มา แล้วเรามาส่งการันตีเนี่ย เวลแปดสิบโชว์ไปเลยฮะ ดีนะเสกไม่ไม่ต้องยัดนะ โอเค การันตีอะการันตีบิ๊กมัมโมโหหิวนะโรคโมโหหิว โอเค ไปเลยฮะ คอนเซปต์โชว์ไปเลยฮะ อ้าว ตียังไม่ขึ้นอีกเหรอ ขนาดนี้ตียังไม่ขึ้นอีกเหรอ เออทำไมเป็นงั้นล่ะ ตียังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย นี่ นี่คือมันการันตีแล้วนะชมนะคิตตี้ยังไม่ขึ้นอ่ะ เออ โอเค ไปนะฮะ ฮึบ อ่า ออกแน่นอนนะ ไม่ลดอะไรมากนะชมนะ โอเค เรียบร้อยนะ บิ๊กมัมเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าสำเร็จ quest ของวันนี้แล้วกันนะ คลิปนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันครับ นี่ก็ขอบคุณมากจริงนะ เดี๋ยวเจอกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันนะ สวัสดีฮะท่านผู้ชมนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน